สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนเนี่ยมาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กันนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราปลูกเนี่ย ปลูกยังไงให้ได้ฝักใหญ่ น้ำหนักดีนะ แล้วก็ข้างหลังเรานี่นะคะก็คือมันเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ในการปลูกข้าวโพดแบบใหม่นะคะ ที่ <laughs> เอาไว้ เขาเรียกว่าดุนหรือว่าไถไปนะคะ แล้วก็เมล็ดข้าวโพดเนี่ยเขาก็จะร่วงลงมานะ ทีละ 2 เม็ด หลุมหนึ่งอะ 2 เม็ด เขาก็จะไหลลงมาเองเลยนะ
เกี่ยวกับปลูกข้าวเนี่ยได้ทีนี้
เราก็จะใส่เมล็ดข้าวโพดเนี่ยลงไปในเครื่องอันนี้นะ แล้วก็ไถไปกับพื้น แล้วก็ พื้นที่มันไม่เสมอกันนะคะ อันเนี้ยมันก็เลยยากหน่อยนึงนะ ล้มลุกคลุกคลานหน่อย ก็จะเป็นแถวอย่างนี้เลยนะ
ลาตาเบอร์เลยได้ทีนี้
นี่เครื่องมันก็จะกลบให้เราในตัวเลยนะ ก็มาดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการปลูกแบบดั้งเดิมนะคะ โดยการใช้ไม้แหลมทำหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดลงไป โดยใช้แรงคนงานนะคะ เขาจะขุดหลุมเป็นแถวเลยนะ แล้วก็ผู้ชายเป็นคนขุดหลุม แต่ให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนหยอดเมล็ดนะ หยอดทีละสองเมล็ด แล้วก็ปิดกลบหลุมไว้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาจะเป็นพืชที่ทนต่อความแล้ง ทนต่อศัตรูพืชนะทุกคน เวลาเราปลูกเนี่ยไม่ต้องรดน้ำนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ย ขั้นตอนการใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยสองครั้งนะคะ ครั้งแรกตอนอายุ 15 วัน ก็จะใส่ปุ๋ย 16-20-0 แล้วก็ครั้งที่สองอายุ 45 วัน ใส่ปุ๋ย 46-00 นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีเวลาว่างนะจะใส่ปุ๋ยเพียงครั้งเดียวก็ได้นะคะ ก็คือ เอาปุ๋ย2สูตรมารวมกันก็คือปุ๋ย 16 20 0 แล้วก็ 46 00 เอามารวมกันนะคะ แล้วก็ ใส่ ตอนอายุ 30 วันนะคะ วิธีการหยอดเมล็ดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ต้อง เพาะเมล็ดใส่ถาดหลุมนะ ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตได้เยอะเลย อันนี้นะที่บ้านเราเขาเรียกว่ามดตะนอยนะคะ มันกัดเจ็บมากเลยนะ มีพิษด้วยนะสำหรับใครที่แพ้พิษของมดชนิดนี้นะ อย่าให้โดนกัดเด็ดขาดนะ บางคนเนี่ยโดนมดตะนอยกัดเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
เดี๋ยวมาดู
ตาคาเดกินแต่แล้วอะ ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นด้วงนะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดโคนขาวสายพันธุ์เล็กนะ ถ้าบอกว่าจะรอให้โตกว่านี้แล้วค่อยมาเก็บมันไม่โตแล้วนะคะ มันก็โตได้เท่านี้นะ เห็ดโคนนี่น่ารักมากเลยนะ ดูมันดิ มันจิ๋วจิ๋ว เอ้ย หน่อไม้ก็ขึ้นแล้ว นี่ไง หน่อไม้อ้าวเน่าแล้ว นี่ กินได้นะเนี่ย อันนี้หน่อไม้จิ๋ว เดี๋ยว อุ้ยหน่อไม้ขึ้นเยอะแล้ว นี่อันนี้ นี่ โอ้โห น่ากินมาก อันนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่คลุกยาหรือว่าสารเคมีแล้วนะ ป้องกันแมลงกิน เขาก็จะเป็นสีชมพูสวยสดใสแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะคะ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์บางเมล็ดนะคะ ที่ว่ามันโผล่ออกมานอกพื้นดินนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ งอกได้หมดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เราปลูกเมื่อวานนะคะ รู้สึกว่ามันจะกระจุยกระจายเต็มพื้นเลยนะ ไม่เป็นระเบียบเลย ไม่เข้าหลุมด้วยนะ กับข้าวอร่อยมากจนลืมถ่ายเลยนะ อันนี้แกงยอดฟักทอง แล้วก็อันนี้น้ำพริก ก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนนะคะ ชื่ออะไรคะยาย คุณยายชื่ออะไรคะ
No, no, no. အကျိကဲဖိလီၤလဲၣ် နကန့ၣ် ဖိလီၤ ထဲဘၣ်န့ၣ် နလဲၤကိးပှၤထီၣ်ထီလဲၣ်လံ.
การชนหน้าหายไปไหนคะ ที่
ยายชื่ออะไรคะ ยายศรีใช่ไหม ชื่อยายศรีนะคะทุกคน คนนี้ชื่อยายศรี
นี่กามา
不给这个，我俩老差的就弄个，那不然这啥鸟个头嘞。
ก็ทำมุขาร่านี่ กาขอ แล้วก็ได้แล้วมีที่บันได แต่มุขาก็นั่นได้หนัง อันนี้ก็จะรอให้ถึงวันนี้แหละ คืนนี้ก็มีพี่ละ
ก็การหยอดเมล็ด การปลูกแบบดั้งเดิมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการประหยัดเมล็ดพันธุ์ได้เยอะเลยนะ แล้วก็ ถ้าเราปลูกไปนานๆนะ 5 ถึง 10 ปีเราก็จะเป็นอย่างนี้นะ เอาหลังขึ้นไม่ได้แล้วนะ การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ทำให้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ได้นะคะ มีฝักใหญ่แล้วก็ได้น้ำหนักดีด้วยนะ ที่สำคัญก็คือไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงหรืออะไรใดๆเลยนะคะ แค่หยอดเมล็ดแล้วก็ใส่ปุ๋ยหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็สามารถพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ